สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง พระปิดตา และทำไมต้องพระปิดตา พระปิดตาคืออะไร มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Viangping Channel กันด้วยนะคะ ลักษณะขององค์พระปิดตา เป็นการยกพระหัตถ์ปิดพระพักตร์มิใช่ยกพระหัตถ์ปิดพระเนตร แต่ปิดรวมตาหูจมูกและปาก และดวงหน้าซึ่งนับเป็นส่วนหนึ่งของกาย ส่วนใจเป็นนามก็ปิดโดยสมมุติ นับเป็นอาการสำรวมอายตนะหกประการ โดยหลักๆ พระปิดตาจะมีทั้งหมดสามประเภท หนึ่ง พระปิดตา ชนิดปิดตานั่งยอง ความหมายเดิมคือพระโพธิสัตว์ในพระครรภ์ เรียกว่าพระมหาอุด หรือเป็นพระปิดทวารทั้งเก้าเต็มภาค สอง พระปิดตา ชนิดปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกหัตถ์ปิดทวารทั้งเก้า ความหมายเดิมคือพระเจ้าเข้านิโรธ ควรใช้คำศัพท์เรียกว่า ภัควัม ไม่มีคำว่าพระนำหน้า และไม่มีคำบดีหรือปฏิตามหลัง จะเรียกภัควันก็ได้ เพราะคำศัพท์หมายถึงพระอิศวรหรือนามแห่งพระพุทธเจ้า สาม พระปิดตา ชนิดปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกหัตถ์ทั้งสองขึ้นปิดพระพักตร์ เว้นส่วนอื่น เป็นพระเมตตามหานิยมและลาภผล เรียกว่าพระควัมปติ พระปิดตาทั้งสามชนิดมีทั้งฝ่ายบูและบุญ ทั้งนี้จะขอหยิบยกอธิบายเฉพาะพระปิดตาที่ท่านนั่งขัดสมาธิยกมือทั้งสองข้างปิดหน้า ซึ่งเป็นพระที่อุดมทั้งลาภผลและมหานิยมแก่ผู้สักการะบูชา พระควัมปติหมายถึงพระอรหันต์รูปใดในตำนาน พุทธสาวกกล่าวว่า ท่านคือพระควัมปติเป็นพระสาวกรุ่นแรกของพระพุทธองค์ ก่อนอุปสมบทดำรงฐานะอยู่ในขั้นเศรษฐีมีทรัพย์ ระดับเดียวกันกับพระยสมณพ เป็นเพื่อนเกลอรักใคร่ชอบพอกันมาก จึงพร้อมใจกันอุปสมบทในสำนักของพระบรมศาสดา ภายหลังต่อมาได้บรรลุอรหันต์ทั้งสองรูป ท่านพระควัมปติทรงเป็นเอตทัคคะหนึ่งในพระอรหันต์ผู้ทรงเอตทัคคะแปดสิบรูป ในด้านอินทรีย์สังวร ท่านบรรลุซึ่งเตวิโชหรือวิชาสาม เชี่ยวชาญในอิทธิวิธี เชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐาน เคยใช้ฤทธิ์ห้ามกระแสน้ำในลำน้ำสารภู ซึ่งไหลเชี่ยวให้หยุดไหลได้ อาการที่สำรวมทั้งภายนอกและภายใน ทำให้เทพยดาและมนุษย์พากันเคารพสรรเสริญ ต่อมาได้พากันสร้างรูปของท่านเพื่อสักการะบูชา เป็นรูปลักษณะการยกพระหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์ จัดเป็นธรรมาธิฐาน มิใช่บุคคลทิฐาน เพราะการสำรวมอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นและกายใจ ไม่จำเป็นต้องปิดหน้า พระปิดตา แต่เป็นการแสดงความหมายให้ทราบเท่านั้น ตำนานพระปิดตา อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่า พระปิดตาชนิดนี้คือพระมหากัญจายเถระเจ้า ปางอธิษฐานเนรมิตกาย ความเดิมมีว่า ท่านพระมหากัญจายนะเถระ เป็นเอตทัคคะในการขยายความย่อให้พิสดาร เป็นผู้วางหลักสูตรพระบาลีมูลกัญจาย คือการสอนพระบาลีไวยากรณ์ในสมัยก่อน มีกิริยาอาการรวมทั้งวรกายละไม้คล้ายองค์พระบรมศาสดาเจ้า หากเดินมาแต่ไกลผู้คนมักจะจำผิด คิดว่าพระพุทธองค์เสด็จมา และแม้แต่เทพยดาก็พากันหลงผิด ลีลาสง่างามยิ่งนัก เป็นที่เสน่หานิยมชมชอบของเทพยดาและมนุษย์ชายหญิง และพากันถวายฉายาว่า ควัมปติ แปลว่าผู้มีวรกาย ละไม้คล้ายพระศาสดา ประวัติเดิมของท่านตามพระบาลี ว่าท่านกำเนิดมาจากตระกูลพราหมณ์ปุโรหิต ของกรุงอเชนี นามเดิมของท่านคือการ ที่ท่านได้ชื่อดังนี้ เพราะท่านมีวรรณะงดงามดังทอง ได้ศึกษาเล่าเรียนไตรเพทตามตระกูลจนเจนจบ ได้เป็นพราหมณ์ปุโรหิตแทนบิดาในสมัยพระเจ้าจันทรปัชโชต เมื่อท่านได้ฟังธรรมเทศนาในสำนักพระศาสดาของเรา ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ อันความงามแห่งวรรณะของท่านในธรรมบทยังได้กล่าวถึงความเป็นผู้มีความงามและมีเสน่ห์นิยมของท่านว่า เมื่อครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับแรมอยู่ณกรุงสาวัตถี พระมหากัญจายนะได้เดินทางไปสู่เมืองโสระยะ ในขณะที่ท่านกำลังเดินทางอยู่นั้น ได้เดินสวนกับบุตรชายเศรษฐีแห่งเมืองนั้น บุตรชายเศรษฐีได้เห็นความงาม มีเสน่ห์และผิวพรรณอันเปล่งปลั่ง ประดุจดังทองคำ จึงรำพึงขึ้นในใจว่า เราอยากได้ภรรยาที่มีผิวพรรณงดงามดังพระสงฆ์สาวกองค์นี้ แม้กระทั่งผิวพรรณควรจะงามเช่นนี้ เพียงแต่บุตรเศรษฐีรำพึงเพียงเท่านี้ ด้วยอำนาจและอภินิหารของพระมหากัญจยนะ บันดาลให้บุตรเศรษฐีมีนามว่าโสเรยะ มีอันเป็นไปถึงกลายร่างเป็นเพศหญิงในขณะนั้นเอง เมื่อนายโสเรยะรู้สึกตัวว่าได้กลายเป็นเพศหญิงไปแล้ว ก็มีความละอายใจจึงหลีกหนีไปจากหมู่สหายในขณะนั้น นี่เป็นเพราะผลบาปที่ได้มีจิตล่วงเกินต่อพระมหากัญจยนะ และภายหลังนายโสเรยะเมื่อได้กลายเป็นเพศหญิง ก็ได้เป็นภริยาของเศรษฐีแห่งเมืองตักศิลา จนกระทั่งเกิดบุตรด้วยกันสองคน การต่อมาเมื่อได้พบสหายเก่าและได้ทบทวนความหลังให้ฟัง จนสหายยอมเชื่อถือและแนะนำให้นายโสเรยะไปหาพระมหากัญจยนะ ซึ่งขณะนั้นอยู่ณเมืองตักศิลาพอดี เมื่อได้สารภาพผิดถึงอกุศลจิตของตน แต่เมื่อครั้งเป็นเพศชายต่อท่านแล้ว พระมหากัญจยนะก็ได้กล่าวอภัยให้นายโสเรยะ จึงกลายเพศกลับเป็นชายดังเดิม ณ บัดนั้นเองเมื่อนายโสเรยะเหตุอานิสงส์ของพระมหากัญจยนะ จึงเกิดศรัทธาขอบรรพชาในสำนักของท่านมหากัญจยนะ พระมหากัญจยนะเถระเจ้าจึงทรงรำพึงว่า อันความสวยความงามในรูปกายของท่าน ทำให้เทพยดาและผู้คนพากันหลงไหล เป็นของมีโทษเรียกว่ากามวิตก เป็นหนทางแห่งการมัวหมอง เราควรจะเปลี่ยนสรีระเสียใหม่ ให้สิ้นซึ่งความสง่างาม รำพึงเสร็จแล้วท่านก็ทรุดองค์ลงนั่งคู่บัลลังก์ ยกหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์ อธิษฐานเนรมิตวรกาย ให้มีรูปร่างอ้วนเตี้ย มีอุทรพรุย ซึ่งความสง่างามเช่นนี้ เรียกว่าบุคลาอธิษฐาน มิใช่ธรรมาอธิษฐาน ส่วนพระคาถาที่นิยมใช้อาราธนาพระปิดตา นะโมพุทธัสสะ ควัมปติสสะ นะโมธัมมัสสะ ควัมปติสสะ นะโมสังฆัสสะ ควัมปติสสะ สุขาสุขะวรัง นะโมพุทธยะ มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตา เจวะเสกขาธัมมา ยะถาพุทโมนะ เป็นโภคทรัพย์เจริญด้วยโชคลาภเมตตามหานิยม พระคาถาพิมพ์พระภัควัมปติปิดตา ควัมปติจะมหาเถโร มหาโภคา มหาลาโภ เฉยยสิทธิเม โลกุตโรจะมหาเถโร อหังวันทามิตัง สัทธาควัมปติจะมหาเถโร มหาโภคา มหาลาโภ เฉยยสิทธิเม สิบ สุดยอดพระปิดตายอดนิยม วัตถุมงคลประเภทพระปิดตานั้น นับว่าได้รับความสนใจจากนักสะสมเป็นอย่างมาก หนึ่ง พระปิดตาเนื้อผงคุกรัก หรือจุ่มรัก หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี ราชาแห่งพระปิดตาเนื้อผง ที่มีค่านิยมสูงที่สุด มีเรื่องเล่าขานกันว่า ตอนจัดสร้างนั้นมีเศษผงที่เหลือปลิวไปตกในตุ่มน้ำ สาวแก่แม่ไม้ที่กวักน้ำลูบเนื้อตัว เป็นอันต้องมนหลงไหลกันทั่วหน้า จนมีผู้พยายามขุดเนื้อขององค์พระไปใช้ในทางที่ผิด หลวงพ่อจึงให้นำพระมาจุ่มรักหรือคุกรักเพื่อป้องกันการขุดเนื้อ แบ่งออกเป็นสามพิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง หลังแบบ หลังเรียบ หลังยัน และพิมพ์เล็ก สอง พระปิดตาเนื้อผงคุกรัก หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี จัดเป็นพระยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศ มีสองพิมพ์ คือพิมพ์ชะลูดและพิมพ์ตะภาพ พระแต่ละองค์จะมีขนาดและสีสันแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เพราะเป็นการจัดสร้างตามวิธีโบราณ เนื้อพระเป็นเนื้อผงพุทธคุณที่มาจากการลบพระคาถาพระยันอิติปิโส พระยันไตรสรณคม และพระยันมหามงคล รวมทั้งกับว่านและรากไม้อันทรงคุณด้านเมตตามหานิยม เคล้ากับรัก สีจะออกเป็นสีมะขามเปียก มีความนึกนุ่ม พบเนื้อเป็นสีขาวบ้างแต่ว่าน้อยมาก จุดสังเกตสำคัญคือเป็นพระปิดตาแบบพิมพ์ประกบ จึงปรากฏตะเข็บด้านข้างให้เห็นเกือบทุกองค์ สาม พระปิดตายันยุ่ง หลวงปู่ทับ วัดทอง กรุงเทพมหานคร พระปิดตาที่หลวงปู่ทับสร้างขึ้น ส่วนมากจะเป็นแบบลอยองค์ นั่งขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์จะล้วงปิดทวารด้านในไม่ผ่านหน้าแข้ง ด้านข้างไม่ปรากฏรอยตะเข็บ เพราะท่านสร้างโดยวิธีปั้นหุ่นด้วยเทียนขี้ผึ้งทีละองค์ แล้วใช้ดินเหนียวประกบด้านนอก เทโลหะที่หลอมละลายทางก้นหุ่น เหนือโลหะที่ร้อนจัดจะทำให้เทียนละลาย และสำรอกออกทางรูที่เจาะไว้ เหลือแต่เนื้อโลหะเป็นรูปองค์พระแทน พระปิดตาของหลวงปู่ทับจะไม่เหมือนกันเลย ทั้งรูปองค์และลวดลายของอักขระยันต์ ถึงแม้จะเป็นพระที่มีลักษณะเดียวกันหรือพิมพ์เดียวกันก็ตาม เนื้อที่มีค่านิยมสูงคือเนื้อสำริดเงิน สี่ พระปิดตายันยุ่ง หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง กรุงเทพมหานคร หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หรือท่านเจ้าคุณเท่า เป็นพระเกจิชื่อดังในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างมีมากมายหลายประเภท และยังคงเป็นที่นิยมและแสวงหามาตราบจนปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือพระปิดตา ซึ่งแบ่งได้เป็นสี่แบบ คือพระปิดตาไม้แก่ อุชนโรง พระปิดตาเนื้อสำริดและเนื้อตะกัว พิมพ์ยันยุ่ง พระปิดตาและพระปิดทวารเนื้อตะกั่วผสมดีบุก และพระปิดตาและปิดทวารเนื้อผง โดยทุกแบบล้วนมีค่านิยมสูงทั้งสิ้น ห้า พระปิดตาพิมพ์สะดือเล็ก หลังแบบรุ่นแรก หลวงปู่เอียง วัดป่าอรัญญิการาม จังหวัดชลบุรี หลวงปู่ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองชลบุรี และได้เป็นผู้ได้รับสืบทอดตำราการสร้างพระปิดตา ทั้งเนื้อผงและเนื้อผงคุกรัก จากพระเกจิอาจารย์ดังหลายรูป พระปิดตารุ่นแรกนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยได้ต้นแบบมาจากพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์กลางหลังแบบของคหบดีใจบุญของเมืองชลบุรี รวมทั้งผงแท่ง ผงพุทธคุณและผงวิเศษ เพื่อสร้างพระเป็นกรณีพิเศษ เป็นพระที่มีพิมพ์ทรงงดงามและพุทธคุณเป็นเลิศ จัดสร้างเพียง ห้าร้อย องค์ หก พระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่ยิ้มเป็นพระเกจิที่ชอบทางรุกขมูลธุดงควัตรมาก ออกพรรษาเมื่อใดก็จะเข้าป่าลึกเพื่อเจริญสมาธิ กล่าวกันว่าท่านรู้จักภาษานกและสัตว์ป่าทุกชนิด มีจิตกล้าแกร่ง ดังนั้นเมื่อทำเครื่องรางชนิดใดก็เข้มขลังไปทุกอย่าง สำหรับพระปิดตาอันโด่งดัง ที่มีทางเมตตามหาลาภ ท่านได้ผสมมวลสารอันเป็นมงคล และวัตถุอาถรรพ์ไว้อย่างมากมาย รวมถึงรังผึ้งใหญ่ที่มาเกาะที่พระเกศาของพระประธานในโบสถ์ มีหลายเนื้อหลายพิมพ์ ทั้งพิมพ์ใหญ่ ชลุดเล็ก ชลุดใหญ่ พิมพ์สังกัจจาย พุงป่องเล็ก พุงป่องใหญ่ พิมพ์แข้งซ้อน เนื้อเหลืองนิยม เนื้อขาว เนื้อผงคุกรัก เนื้อผงธูป อีกทั้งจุ่มรักและคลุกรัก พระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์ หลวงปู่ทับ วัดอนง กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ทับ พระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่เชี่ยวชาญในวิธีเล่นแร่แปรธาตุ เก่งทางคาถาอาคม ท่านได้หลอมโลหะจนได้โลหะเมฆสิทธิ์ที่มีวรรณะสีสันสวยงามแปลกตา มีคุณวิเศษอเนกอนันต์ วัตถุที่ท่านสร้างขึ้นก็มีหลายพิมพ์ เช่น พิมพ์พระปิดตา พิมพ์พระชัยวัฒน์ และลูกอมที่นิยมเป็นอย่างมาก คือพระปิดตาซึ่งมีมากมายหลายพิมพ์ อาทิพิมพ์ต้อ พิมพ์ต้อหลังเบี้ย พิมพ์ต้อหลังเรียบ เสียนแหลม พิมพ์ชะลูด เล็ก กลาง และใหญ่ มีหลังเบี้ยและหลังเรียบ แปด พระปิดตาไม้แกะ หลวงปู่รอด วัดโคนอน กรุงเทพมหานคร หลวงปู่รอดสร้างพระปิดตาด้วยไม้แกะหลายชนิด ซึ่งล้วนเป็นไม้มงคลตามตำรา เพื่อแจกลูกศิษย์ลูกหา และปรากฏพุทธคุณเป็นเลิศเป็นที่ประจักษ์ในทุกด้าน จนเป็นที่กล่าวขานและได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน ลักษณะเป็นพระปิดตาแบบลอยองค์ มือยกขึ้นปิดหน้าหนึ่งคู่ ใต้ฐานเจาะใส่กระดาษสาจารึกพระนามสามพระอรหันตสาวก มีพระศิวลี พระสังกัญจาย และพระภควัมบดี ปิดทับด้วยชนโรง เสร็จแล้วเอารักหรือยางไม้ทาทับผิว เพื่อรักษาสภาพพระ แต่ท่านสร้างไว้ไม่มากนัก จึงไม่ค่อยพบเห็นกันนัก เก้า พระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ไข่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องการสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกรัก ที่มากด้วยพุทธคุณครบครันและมีค่านิยมสูงในวงการ นอกจากนี้ยังมีพระอรหังกลีบบัวเคลือบและไม่เคลือบ เครื่องรางเช่นตะกรุด ผ้าประเจียดและรูปถ่าย สิบ พระปิดตาหลวงพ่อท่านมุ้ย วัดป่าระกำเหนือ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระปิดตายอดนิยมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและพิมพ์ทรงไม่เหมือนใคร พ่อท่านจะพิถีพิถันมากในการจัดสร้าง ไม่ว่าจะเป็นพิธีเคี่ยวน้ำนมควาย ข้นกว่าน้ำนมวัว และผงปัทมัง ซึ่งท่านศึกษาจนเชี่ยวชาญ มีอานุภาพทั้งอยู่ยงคงกระพัน แขวคลาด จังงัง กำบัง ล่องหน รวมทั้งเมตตามหานิยม มีสองพิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก